Tida's Diary.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพี่ธิดาเมลจัง แล้วก็น้องเบลค่ะ เราจะมารีวิวของเล่นถูกมากมากจริงๆนะคะ เพราะว่า 3 เซตที่น้องๆเห็นอยู่ข้างหลังนั้นนะคะ เซตละเพียง 20 บาทเท่านั้น ที่พี่ธิดาซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวของเล่นกันนะคะ รวมถึงในช่วงท้าย เราก็จะมีละครสั้นๆของเมลจังและน้องเบลกันด้วยจ้า ไปชมกันเลย เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มรีวิวของเล่นถูกมากสำหรับวันนี้กันนะคะ ซึ่งพี่ธิดาจัดมา 3 ชุดด้วยกันเลยนะคะ จากร้านทุกอย่าง 20 บาท นี่ 1 ชิ้นนี่ก็คือ 20 บาทนะคะ 1 เซต แล้วก็จะมีของเล่นหลายชิ้นอยู่ในนี้นะ อันนี้จะเป็น ชุด สำหรับ แต่งตัวนะคะ เติมความสวยความงามให้กับเรานะคะ ซึ่งก็จะมีตัวกระจกนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนหวีค่ะ หวีนะ แล้วก็จะมีที่ม้วนผมอยู่ 2 อันนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วย เนี่ย 20 บาทนะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ แล้วก็มีชิ้นที่ 2 นี้นะคะ จะเป็นกาน้ำนะคะ เป็นเหมือนกาใส่น้ำใส่น้ำชาใส่กาแฟ แล้วก็จะมีแก้วให้เรา 4 ใบด้วยกันแบบมีหูนะคะ จะมีสีออกสีส้มๆ เหลืองๆนะคะ แล้วก็สีชมพูด้วยค่ะ ลวดลายแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ติดอยู่นะคะ ที่ตัวกาแล้วก็ตัวถ้วยน้ำด้วยเลยค่ะ ส่วนเซตที่ 3 ค่ะ ตัวนี้น่ารักอ่ะ ชอบมาก คือดูแล้วไม่น่าเชื่อว่า 20 บาท คือจะเป็น ที่ทำน้ำร้อนนะคะ เครื่องทำน้ำร้อนบวก ถ้วยอีก 2 ใบ ซึ่งจะคล้ายๆกับเซตนี้นะคะ แต่ว่าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็ไม่มีหูค่ะ เอาล่ะ เราจะมาแกะกันทีละเซตเลยเนาะ เริ่มจาก ตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ก็จะเป็นเซต เสริมสวยเสริมความงามนะคะ มาแกะกันเลย หนึ่งชิ้น นี่แหละค่ะ เซตแรกในราคา 20 บาทนะคะ ตัวหวีนี่ก็จะเป็นรูปใบไม้นะคะ หวีได้จริงนะคะ เดี๋ยวจะลองหวีให้ดูนะ เมลจางยืมตัวหน่อยนะจ๊ะ ได้เลยค่ะพี่ธิดา อันนี้พี่ธิดาจะโชว์หวีผมให้น้องๆดูนะคะว่า หวีที่อยู่ในเซตของเล่น 20 บาทเนี่ย ก็หวีได้จริงแล้วก็หวีได้ดีด้วยนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะพี่ธิดา เมลจังรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นด้วยล่ะ สวยไหมคะเพื่อน สวยจ้าพี่ธิดาการันตี confirm เลยนะจ๊ะอ่ะเมลจังไปพักก่อน ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูตัวไดร์เป่าผมนี่นะคะ ก็จะมีทั้งมีแบบมี2หัวให้เราใส่นะคะ นี่จะเป็นแบบ กว้างๆเนาะฟูฟูคือเป่าผมแห้งค่ะนะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สมมติเวลาที่เราม้วนผม แล้วเราต้องการเจาะไปที่ผมนะคะ ฟีดฟีดอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเหมือนแบบว่า ทำให้เจาะจงเข้าไปที่ผมมากขึ้นนะคะ ฟีดฟีดม้วนผมฟูดฟูดนะคะ แล้วก็ปล่อยผม ผมก็จะเป็นลอนเลยล่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นกระจกค่ะ กระจกจะเป็นรูปดอกไม้นะคะ เหมือนดอกทานตะวัน มีใบไม้อยู่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสติกเกอร์สีเงินนะคะ ซึ่งวิบวิบวับวับก็ให้ความรู้สึกเหมือนกระจกจริงๆเลย แล้วก็จะมีที่ม้วนผม2ชิ้น น่ารักมาก อันนี้ไหนดูซิแกะได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ แกะได้จริงๆ แล้วเราม้วนผมได้จริงๆด้วยนะคะ นี่ละค่ะ มีมาให้2อันเลยกับเซต ของเล่นถูกมากในราคา 20 บาทเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาดูเซตที่2กันค่ะ เซตที่2มาดูกันก่อนนะคะเซตที่2มาดูกันก่อนค่ะจะเป็นเครื่องทำน้ำร้อนแล้วก็มีถ้วยให้2ใบค่ะแกะเลย นี่จ้า น้องจ๋า เป็นที่ทำน้ำร้อนนะคะ เปิดได้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย อ๋อ 20 บาทก็เปิดได้อ่ะ นี่นะคะ น้องๆสามารถใส่น้ำลงไปในนี้ได้นะคะ อาจจะกดไม่ออกหรือเปล่า หรือว่าเป็น ใส่หลอดดูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ เหมือนแบบใส่น้ำอะไรเงี้ย ไม่นะ ก็พยายามแล้วนะ ก็ ไม่เห็นช่องตรงนี้นะคะ ที่น้ำจะออกมาได้นะ ก็ทำทีค่ะ ทำทีว่าน้ำไหลนะคะ ก็จะเป็นฟูบฟูบอย่างนี้เนาะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นที่วัดอุณหภูมิให้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 20 จนถึง 100 เลยทีเดียวนะคะ เครื่องวัดที่วัดอุณหภูมิ แล้วก็จะมีเขียนว่า Tea set นะคะ Tea set ก็คือเซตสำหรับเดี๋ยวเราต้องกิน ชากาแฟอะไรกันได้นะคะ แล้วก็มีหูหิ้วให้ด้วย โอ้ยน่ารักมาก 20 บาท คือไม่น่าเชื่อ แล้วยังแถมแก้วให้อีก2ใบด้วยนะคะ ตีแล้วเนี่ยก็สมมติอันนี้ 10 บาท อันนี้ใบละ 5 บาท อะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าอันนี้ 15 อันนี้ 2 บาท 50 แต่ก็น่ารักอ่ะ รู้สึกคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กับเซตเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ รวมถึงแก้วอีก2ใบจ้า อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูเซตที่3กันเลยนะคะแกะเลยค่ะรออะไรคะ นี่คือเราแกะเราแกะแกะชิ้นสวยๆชิ้นนี้นะ อ่ะเซตนี้มีอะไรบ้าง เซตนี้ที่เห็นนะคะ ตัวเด่นของเขาก็จะต้องเป็นตัวกาน้ำนี่นะคะ นี่นะจ๊ะ ซึ่งก็จะเขียนว่า Tea Set นะคะ Tea Set เหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละ เป็นเหมือนบริษัทเดียวกันที่ทำนะคะ จะเป็นรูปน้องคนนี้เหมือนกันน่ะนะคะ น่ารักดี เป็นผมสั้น สีชมพูใส่หมวกนะคะ ตาโตๆ ฟริ้งๆนะคะ แล้วก็แก้วก็จะมีมาให้4ใบนะคะ ก็จะเป็น สี เหลืองออกส้มนี่นะคะ 2ใบ นะคะ นี่ แล้วก็จะมี สีชมพูให้อีก2ใบค่ะ โชว์รูปโชว์รูป <laughs> โอเค นี่แหละค่ะ อันนี้ก็ 20 บาทเช่นกันนะคะ ตีละสมมติเรามาหารต่างกัน อันนี้ให้เท่าไหร่ 10 บาทเนาะ อันนี้ 4 ใบ ใบละ 2.50 บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น 20 บาทค่ะ กับเซต tea set อันนี้นะคะ กับรีวิวของเล่นถูกมากนะคะ เซตละ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ ของเล่นน่ารักน่ารักก็ไม่จำเป็นต้องแพงเนาะ ถ้าน้องๆอยากได้ของเล่นแบบนี้นะคะ ลองไปหาตามร้านทุกอย่าง 20 บาท ซึ่งจะมีอยู่หลายๆที่นะคะ หลายๆในชุมชนของเราเองเนี่ย แถวหมู่บ้าน ลองไปหาดูกันได้จ้ะ กับ 3 เซตนี้นะจ๊ะ นี่แหละค่ะ รีวิวของเล่นถูกมากนะคะ ทุกอย่าง 20 บาทนะคะ เซตละ 20 20 20 ทั้งหมดเนี้ยในราคา 60 บาทนะคะ เรารีวิวของเล่นไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเล่นละครกันนะคะ โดยนักแสดงของเราในวันนี้ก็คือเมลจังแล้วก็น้องเบลสุดสวยค่ะ ไปชมกันเลยนะคะกับละครของเมลจังและพี่เบล โดยใช้ของเล่นเซตนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เบลมีนัดกับเมลจังนะคะ จะมีปาร์ตี้น้ำชาที่บ้านของเมลจังค่ะ งั้นก่อนไปเบลขอเสริมสวยก่อนนะคะ เพื่อนๆ มาดูกันเลยค่ะ ว่าเบลจะเสริมสวยอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราก็มาเช็คความงามกันก่อนนะคะ เราจะได้เสริมสวยถูก ดูแล้วเนี่ย ผมออกจะยุ่งๆไปนิดนึงค่ะ งั้นเดี๋ยวเบลม้วนผมหน่อยดีกว่านะคะ <laughs> เบลจะเริ่มจากการม้วนผมข้างหน้านี้ขึ้นไปค่ะ ก็ใส่ที่ม้วนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ม้วนผมจากปลาย มาที่โคนค่ะ แบบนี้ <laughs> แล้วก็ ใส่ที่หนีบลงไปนะคะ ครอบไว้ ตายแล้ว ผมเบลหนาค่ะ ครอบไม่หมด งั้นเดี๋ยวทำใหม่อีกทีนะคะ ให้เล็กกว่านี้ เอาละค่ะ เบลจะลองดูอีกทีหนึ่งนะคะ
เหมือนเดิมเลยจากปลายผมมาที่โคนค่ะแล้วก็ใส่ที่ครอบลงไปจำได้แล้วเพื่อนเดี๋ยวเราทำอีกช่องนะคะ ต่อไปเลยค่ะใช้ที่เหมือนเดิมที่ม้วนผมนี้นะคะม้วนจากปลายมาที่โคนผมเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ใช้ที่ครอบที่ม้วนผมครอบลงไป
เป็นยังไงบ้างคะ เบลน่ารักไหมเอ่ย กับที่ครอบผมแบบนี้ <laughs> สีสวยมากๆเลยล่ะค่ะ และระหว่างนี้เบลก็จะรอให้ผมที่ม้วนนั้นจัดทรงนะคะ เวลาปล่อยออกมาก็จะได้เป็นลอนสวยงามค่ะ และตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ผมของเบลเป็นรอนก็คือ ไดร์เป่าผมอันนี้ล่ะค่ะ เป่าลงไปเลย น่าจะได้แล้วล่ะค่ะ งั้นเบลมาแกะผมออกแล้วนะคะ มาดูกันเลย ว่าจะเป็นลอนหรือเปล่านะ นี่ค่ะ แกะออกแบบนี้ เป็นลอนสวยจริงๆด้วย อีกอันหนึ่งนะคะ ปัดลงมา โอ้โห เด้งมากเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวใช้หวีจัดทรงอีกหน่อยนะคะ ก็ม้วนม้วนม้วน เช็คความงามซะหน่อยดีกว่าค่ะ ด้วยกระจกบานนี้ กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี ก็เบลน้อยของข้านะสิ จะมีใครงามกว่าเจ้าอีกล่ะ <laughs> โอเคละค่ะ เบลมั่นใจแล้ว ที่จะไปหาเมลจังที่บ้าน กับงานปาร์ตี้น้ำชาของเมลจัง แล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ ถึงบ้านเมลจังแล้ว แล้วก็รอ เฮลโหลพี่เบล มาแล้วเหรอคะ เข้ามาในบ้านก่อนสิ ปาร์ตี้น้ำชาของเราพร้อมแล้วล่ะค่ะ เข้ามาเลยเข้ามา จ้าขอบใจจ้าเมลจัง เมลจังดีใจจังเลยอะที่พี่เบลมาเที่ยวบ้านของเมลจัง ขอบคุณนะคะที่รับคำเชิญ ยินดีมากจ้ะเมลจัง ขอบใจเมลจังเช่นกันนะจ๊ะ ค่ะ งั้นพี่เบลอยากกินอะไรดีคะ เอาน้ำอะไรดีเอ่ย ขอเป็นช็อกโกแลตร้อนละกันจ้ะ ชอบเหมือนเมลจังเลย งั้นเดี๋ยวเมลจังทำให้นะคะ เดี๋ยวเมลจังจะรินน้ำร้อนให้ค่ะ ได้แล้วค่ะ แล้วเมลจังก็ยังทำเพิ่มใส่กาไว้ให้ด้วยค่ะ เผื่อพี่เบลอยากกินอีกนะ ขอบใจมากจ้าเมลจัง และนี่ก็คือขนมที่เมลจังเตรียมไว้ให้พี่เบลค่ะ ก็จะมีเค้กครีมสดนะคะ หน้าตาฉวยๆแบบนี้ล่ะ น่ากินจังเลยนะ แล้วก็ยังมีขนมอีกเพียบเลย เผื่อเราไม่อิ่มกันนะ โอ้โห พี่เบลว่าแค่เค้กมันก็เยอะแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้ค่ะ พี่เบลมาทั้งที เมลจังต้องจัดเต็ม อ๋อ เมลจังลืมชมไปเลยว่าผมพี่เบลสวยมากเลยค่ะ <laughs> ขอบใจจ้ะ คือพี่เพิ่งได้เซ็ตทำผมมาใหม่ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ดูสิม้วนผมเป็นลอนเลยนะ ไอ้เมลจังอยากม้วนผมสวยๆแบบพี่เบลมั่งอะ ได้เลยงั้นเดี๋ยววันหลังพี่ทำให้นะจ๊ะ ไปเที่ยวบ้านพี่บ้าง ขอบคุณค่ะพี่เบล ฝากกด subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันจ้า